ให้ใครแม่งมาติดต่อให้เสกมากินข้าวที่เมืองจีนคุยข้าวบ้านกูก็มีแดกไอ้เหี้ยแต่มึงเจ๋งจริงมึงไม่หนีหัวซุกหัวซุนอย่างนั้นหรอกไอ้เหี้ยมึงอย่าไปทรยศ กับคนดิทรยศแม่งทุกคน ทรยศทุกคนแล้วมึงจะไปเอา ใครจะมาคบกับมึงเนี่ย วันเกิดมึงกูร้องร้องเพลงให้น้องมึงกูยังน้ำตามึงร้องไห้กูเสียใจนะมึงจะบอกให้ มึงไม่ได้จริงใจกับใครเนี่ย ถ้ามึงไม่จริงใจไม่ให้ใครกับใครแล้วใครจะมาจริงใจกับมึงวะทักษิณ มึงถามกูหน่อยดิมึงนั่งดูแชร์ไปด้วยนะใครแชร์ให้มันดูด้วย กับปูนี่อีกเรื่องหนึ่งไม่ต้อง คนละเรื่องกันเอาทีละคน ถูกหรือเปล่า ใช่หรือเปล่าที่ผมพูดเนี่ย ก็มันจะซื้อไปหมด เล่นยาพ่อมึงดิสัตว์ไอ้โอ๊กนั่นน่ะลูกไอ้แมวนั่นน่ะนั่นน่ะตัวดี มีใครไม่รู้บ้างว่าไอ้โอ๊คเสพไม่เสพยาไม่ไอ้โอ๊คไอ้โอ๊คเสพยามีใครไม่รู้บ้างไอ้โอ๊คพานทองแท้ชินวัตรนั่นน่ะ ไอ้สัตว์นั่นน่ะตัวดีเลยนะจะบอกให้ไอ้เหี้ย คอมเมนต์มาบอกดิ ว่ามีใครไม่รู้บ้างว่าไอ้โอ๊คไม่เสพยาเสพติด ใช่หรือเปล่า คอมเมนต์มาบอกดิอ่ะ ฮะ